สวัสดีค่ะ มาเช็คดวงกับรุ่งอรุณพยากรณ์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ มาดูว่าเขาคือเนื้อคู่ของเราไหมนะคะะคลิปนี้ก็ดูได้ทั้งคนโสด คนที่มีคู่สถานภาพชัดเจนไม่ชัดเจน รวมทั้งคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะ ว่าคนที่เราอยู่ด้วยหรือว่าคนที่กำลังเข้ามาตอนนี้ใช่คู่เราไหมนะคะ อาจารย์มีไพ่อยู่สามกองนะคะ กองที่หนึ่งค่ะเป็นรูปของดอกกุหลาบนะคะ กองที่สองเป็นรูปของกิ่งไผ่ค่ะ ให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังตั้งจิตอธิษฐานนะคะ ส่งตรงมายังไพ่ที่อาจารย์ถืออยู่ตรงนี้นะคะว่า ท่าน มีความรู้สึกสัมพันธ์หรือว่ารู้สึกชอบไพ่กองไหนนะคะนั่นนั่นคือความรู้สึกที่ท่านส่งมายังไพ่และไพ่ก็จะตอบความรู้สึกของท่านนะคะเป็นจิตสัมผัสที่เราสื่อมายังไพ่ค่ะ ทีนี้ก็ถ้าท่านเลือกได้แล้วนะคะ ก็อาจารย์ก็จะพยากรณ์นะคะ ท่านที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ คือไพ่กุหลาบนะคะ ดอกกุหลาบนี้ไพ่มีอะไรบ้าง ใบแรก Judgment ค่ะ Judgment บอกเลยว่าท่านรู้สึกว่าเป็นเหมือนคู่กันมาตั้งแต่อดีตชาติ เจอปุ๊บรักปั๊บนะคะ มันเป็นความรู้สึกผูกพันเคยพบเคยเจอนะคะ ใบที่สอง The Sun ค่ะ The Sun คือความสุขความสมบูรณ์ที่อยู่ด้วยกันความเจริญรุ่งเรืองนะคะ ใบสุดท้ายนะคะเป็นไพ่ครอบครัวค่ะ ท่านที่ยังไม่ได้แต่งงานมีโอกาสที่จะได้แต่งงานเร็วๆนี้นะคะ และเมื่อแต่งงานกันไปท่านคือเนื้อคู่กันค่ะ ต่อไปนะคะสำหรับท่านที่เลือกไพ่กองที่สองที่เป็นรูปกิ่งไผ่นี้นะคะ ใบที่หนึ่งนะคะอาจารย์จับได้เจ็ดไม้เท้าค่ะเจ็ดไม้เท้าเนี่ยบอกเลยว่าเขาไม่ได้มีเราคนเดียวนะคะเขามีคนอื่นอยู่ด้วยนะคะแต่ว่าเราคือคนที่เขาจะเลือกนะคะหรือถ้าเป็นเรามีคนอื่นเราก็คือ เราจะเป็นคนเลือกนั่นแหละนะคะคือสามารถสลับสับเปลี่ยนกันได้นะคะ ใบที่สองเป็นเจ็ดดาบค่ะเจ็ดดาบอาจจะมีปัญหาครอบครัวหรือปัญหาความรักเกิดขึ้นเป็นความรักปิดบังซ่อนเร้นหลบหลบซ่อนซ่อนนะคะอาจจะมีมือที่สามมีปัญหาครอบครัวเข้ามาหรือมีปัญหาของคนรักเข้ามานะคะมีอะไรไม่เข้าใจกัน แต่ใบสุดท้ายเป็นสามเหรียญสามเหรียญก็บ่งบอกว่าท่านก็ยังเป็นคู่กันอยู่ดีนะคะ อาจจะอยู่ด้วยกันเป็นสุขปนทุกข์นะคะตอนนี้ถ้าหากว่าท่านยังเป็นคนโสดยังไม่ได้แต่งงานนะคะยังคบกันอยู่นะคะท่านก็คือคู่กันแต่จะมีปัญหากันตลอดนะคะเมื่อแต่งงานกันแล้วก็จะเป็นสุขปนทุกข์สุขสุขทุกทุกข์แต่เลิกกันได้ไหมเลิกกันไม่ได้นะคะอาจจะเป็นคู่กรรมก็ได้แต่ยังไงท่านทั้งสองก็คือคู่กันค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ